เรียนท่านวุฒิสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ผมรองศาสตราจารย์ศักดิ์ไทย สุรกิจบวร ประธานอนุกรรมาธิการการอาชีวศึกษา ขออนุญาตเสนอรายงานฉบับที่1นะฉบับแรก คือเรื่องของการ จัดการอาชีวศึกษาที่ตอบสนองต่อสภาวะ การที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในการศึกษากรณีนี้นั้นเป็นการพิจารณาศึกษาเพื่อที่จะ วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดการอาชีวศึกษา ที่ตอบสนองต่อสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงโดย ศึกษาแนวคิดที่มาและสภาพปัญหาอุปสรรค การจัดการศึกษาชีวะของประเทศไทย ภายใต้กฎหมายกฎระเบียบและแนวปฏิบัติหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดอาชีวศึกษา โดยดำเนินการศึกษารวบรวมข้อมูล วิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุ ของปัญหาและก็เปรียบเทียบระบบการจัดการศึกษา อาชีวศึกษาไทยกับต่างประเทศ นะในที่นี้เราได้เปรียบเทียบกับประเทศ เยอรมัน นะฮะประเทศสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย ญี่ปุ่นและสิงคโปร์นะฮะ ทั้งในเรื่องของหลักสูตรการจัดการศึกษาเรื่องของระบบ รูปแบบกระบวนการจัดการศึกษา ความร่วมมือและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนวิเคราะห์แนวโน้มและทิศทางต่างๆนะเพื่อจัดทำเป็นบทสรุปและข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ จากการศึกษานั้น ได้พบสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ นะ13 ประเด็นนะที่จะต้อง เสนอเพื่อพิจารณาปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม ประเด็นที่1ก็คือเรื่องของ การจัดการเรียนรู้อาชีวศึกษาของประเทศไทย ประสบปัญหาทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ นะฮะถ้าในเชิงปริมาณนั้นการศึกษาชีวศึกษานั้นไม่สามารถผลิตกำลังคน ด้านวิชาชีพเพื่อเข้าสู่ภาค สถานประกอบการได้เพียงพอกับความต้องการ นะส่วนในเรื่องของคุณภาพนั้น สถานศึกษาอาชีวศึกษานั้นไม่สามารถผลิตกำลังคน อาชีวศึกษาให้มีทักษะ และองค์ความรู้ในวิชาชีพได้เพียงพอ นะเพื่อที่จะเข้าสู่การปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริง ทั้งในปัจจุบัน นั้นจะพบว่าการผลิตกำลังคนออกมามีทักษะและสมรรถนะ และองค์ความรู้ไม่ตรงกับความต้องการของภาค สถานประกอบการ อันนี้เป็นประเด็นที่1นะประเด็นที่2นั้น การจัดการเรียนรู้อาชีวศึกษามีผลต่อการพัฒนาประเทศในภาพรวม นะและบุคลากร ภาควิชาชีพก็ยังเป็นที่ต้องการของภาคแรงงานอย่างมาก ซึ่งบุคคลดังกล่าวนั้นจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยการเจริญเติบโตของระบบเศรษฐกิจ นะส่วน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะจึงส่งผลให้แรงงานในระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมต้องมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมนั้นๆ ดังนั้นการผลิตกำลังคน ด้านอาชีวศึกษาทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพจึงต้องสอดคล้องกับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ นะพร้อมด้วยทักษะความคิดวิเคราะห์เทคนิคในการแก้ปัญหา และทักษะในด้านภาษาและการสื่อสาร ทักษะด้านเทคโนโลยีนะอันนี้ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่3นั้น การอาชีวศึกษาเป็นการจัดการศึกษาที่จะช่วยสร้าง พื้นฐานอาชีพ โดยการสร้างคนให้มีคุณภาพ ให้รู้จักนำเอาความรู้ที่ได้รับมาปรับและประยุกต์ใช้ เพื่อให้การบริหารการจัดการทรัพยากรของชาติเป็นไปอย่างคุ้มค่ามากที่สุด ถูกต้องและเหมาะสม นะเพราะนั้นการรู้จักนำเทคโนโลยีต่างๆนะสำหรับที่จะเพิ่มผลผลิตต่างๆนั้นจึงเป็นเป้าหมายสำคัญในการสร้างคนสร้างอาชีพและสร้างรายได้ สร้างงานเพื่อระบบเศรษฐกิจที่เป็นรากฐานอันเข้มแข็ง และให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนะครับ ประเด็นที่4นั้น การจัดการอาชีวศึกษาที่จะประสบผลสำเร็จก็คือ อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยระบบทวิภาคีนั้นเป็นการจัดการศึกษาที่ ผลิตผู้เรียนให้มีคุณสมบัติมีทักษะและสมรรถนะตรงตามความต้องการของภาคสถานประกอบการ และก็สร้างบุคลากรให้มีทักษะความชำนาญเฉพาะด้าน ดังนั้นการจัดการอาชีวศึกษาของประเทศไทยควรเป็นหลักสูตรอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคีเพียงระบบเดียว นะที่จะเน้น การเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการไม่น้อยกว่า 70-80% นะและเรียนภาคทฤษฎีเพียงร้อยละ 20-30% ประเด็นที่ 5 การจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีจำเป็นจะต้องอาศัย ความร่วมมือจาก ภาคสถานประกอบการ และในความร่วมมือเหล่านั้นจะต้องมีส่วนร่วมตั้งแต่ระบบกระบวนการรับสมัครการคัดเลือกผู้สนใจเข้าศึกษาการออกแบบหลักสูตรการจัดการเรียนรู้การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ รวมทั้งการวัดผลและประเมินผล นะการที่ให้สถานประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมในลักษณะ ดังกล่าวเพิ่มขึ้นนั้นภาครัฐควรจะต้องออกกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการที่จะจูงใจให้ภาคเอกชนและสถานประกอบการได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการเข้ามามีส่วนร่วม นะนอกจากนั้นในระบบของภาษีนั้นคงจะต้องมี เงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่จะใช้สิทธิประโยชน์เรื่องภาษีนั้นให้ชัดเจนและสามารถปฏิบัติได้ นะและมีการเชิดชูเกียรติรวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เหมาะสมสำหรับภาคสถานประกอบการที่ร่วมกันจัดการศึกษา ประเด็นที่ 6 ครับ ผลิตบุคลากรอาชีวศึกษานั้น จะต้องมีการวางแผนปรับปรุงและบูรณาการหลักสูตร ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องมากกว่าศาสตร์เพียงด้านเดียว เน้นการเรียนรู้ภาคปฏิบัติ ที่ได้มีการฝึกปฏิบัติจริง ให้เกิดทักษะ ได้แก่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นและเกิดผลจริงจัง นะในการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนรู้นั้นจะต้องทันต่อการเปลี่ยนแปลง และทันต่ออาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ในยุคโลกาภิวัตน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงพลวัตอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 7 ครับ หลักสูตรอาชีวศึกษาถูกออกแบบมาไม่เหมาะสมกับความพร้อมของผู้เรียน เนื้อหาสาระหลักสูตรนั้นไม่เชื่อมโยงและสอดคล้องกับทักษะที่ควรจะเป็นหรือทักษะที่จะต้องทำงานจริง เพราะฉะนั้นสถานศึกษานั้นถึงแม้ว่า จะเปิดสอนในสาขาที่ตรงตามเนื้อหาของหลักสูตร ก็ไม่ตรงตามทักษะ นะหรือหลักสูตรที่เปิดสอนนั้น ไม่ตรงตามความต้องการ และก็ค่อนข้างล้าสมัย และไม่ทันต่อบริบทในปัจจุบัน นั่นคือมีลักษณะเชิงวิชาการมากกว่าเชิงปฏิบัติ อันนี้เป็นจุดอ่อนที่จะต้องมีการแก้ไขโดยด่วนนะครับ ประเด็นที่ 8 ครับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช นั้น แทบไม่มีการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาแบบทวิภาคีเลย นะเนื่องจาก หลักการในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 และแก้ไขเพิ่มเติมนั้นจะผูกพันกับอายุของผู้เรียนอาชีวศึกษาในระดับนี้ เพราะนั้นปัญหาดังกล่าวเนี่ยคงจะต้องเป็นมูลเหตุที่จะต้องมีการศึกษาและปรับ กฎหมายต่างๆนั้นให้เอื้อต่อการพัฒนาทักษะในเรื่องของการจัดการอาชีวะ ประเด็นที่ 9 ครับ ผู้สอนอาชีวศึกษาขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง นะโดยเฉพาะครูที่จัดการเรียนการสอน วิชาชีพเฉพาะทาง นอกจากจะมีปริมาณไม่เพียงพอกับความต้องการแล้ว ครูผู้สอนยังไม่ได้รับการพัฒนาทักษะ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จึงส่งผลต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอน นะไม่เกิดการบูรณาการองค์ความรู้ ศาสตร์ใหม่ๆเพื่อเพิ่มทักษะให้ผู้เรียนเกิดการคิดและวิเคราะห์ ครับประการที่ 10 ครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน ยังยึดติดอยู่กับหลักสูตรและระบบการจัดการศึกษาแบบเดิมๆมากเกินไป ต้องใช้เวลาเรียนค่อนข้างนาน นะไม่มีการสอนให้ผู้เรียนคิดนอกกรอบ และบูรณาการศาสตร์ต่างๆเข้าด้วยกัน ดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องมีการปรับกระบวนการเรียนการสอนให้เหมาะกับบริบท ในขณะนี้และอนาคตนะครับ ประเด็นที่ 11 ครับ การศึกษาระเบียบ มีการศึกษาเปรียบเทียบระบบการ จัดการศึกษาชีวศึกษาของประเทศไทยกับประเทศต่างๆนะเป็นการศึกษากระบวนการจัดการศึกษาภายใต้บริบทที่แตกต่างกันในหลายๆเรื่อง นะฮะเพื่อที่จะเห็นถึงความแตกต่างในการที่จะขับเคลื่อนการอาชีวะ เพื่อไปปรับปรุงในเชิงนโยบายและสนับสนุนความพร้อมและการมีส่วนร่วมต่างๆในการจัดการอาชีวะของประเทศไทย นะประเด็นที่ 12 ครับ การพัฒนาการจัดอาชีวศึกษาในปัจจุบัน ยังขับเคลื่อนการพัฒนาไปได้อย่างล่าช้า ไม่มีความต่อเนื่องและไม่ทันต่อสภาวะการที่เปลี่ยนแปลง และความต้องการความรู้ในการประกอบอาชีพใหม่ๆของผู้เรียนนั้น นะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหา อีกทั้งยังมีการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน ที่ ดำเนินการอยู่นั้น ไม่ประกอบไม่เหมาะสมกับบริบทใหม่ในเรื่องอาชีพ เพราะนั้นเนื่องจากว่าการพัฒนาหลักสูตรในการปรับปรุงหลักสูตรนั้น นะจะต้องมีการ ได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะครับ ประเด็นที่ 13 ครับ ความหลากหลายของระบบการบริหารจัดการซึ่ง ปัจจุบันมีการบริหารใน1ระบบ2รูปแบบ กล่าวคือ สถานศึกษาอาชีวศึกษาส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสถาบันการอาชีวศึกษา นะที่มีทั่วประเทศอยู่ 20 กว่าแห่งนี่นะฮะตามพรบการอาชีวศึกษา 2551 แต่อีกส่วนหนึ่งนะฮะครึ่งต่อครึ่งครับ ก็ยังบริหารภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยตรง เนื่องจาก มูลเหตุที่ ใช้ระบบการบริหารเชิงไม่กระจายอำนาจไปยังสถานศึกษาอาชีวศึกษาจึงส่งผลให้เกิดความ ถึงเกิดปัญหามากมาย นะ10 กว่าปีที่ผ่านมานี่นะเกิดปัญหาในเชิงบริหารลักษณะนี้เนี่ยมากมาย ทั้ง 13 ประเด็นนี้ จึงเป็นมูลเหตุที่คณะอนุกรรมาธิการการอาชีวศึกษานั้น ได้มีการสรุปและก็นำเสนอ ตั้งข้อสังเกตและเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาการอาชีวศึกษาของประเทศไทยนะครับใน หลายลักษณะนะครับ อยู่4ประเด็นหลักๆครับที่จะนำเสนอนะฮะ ประเด็นที่1คือ ประเด็นในเรื่องนโยบายเป้าหมายและการบริหารจัดการ นะ ประเด็นนี้สสเองจะต้องกำหนดนโยบายให้สถานศึกษาอาชีวศึกษาทุกแห่ง จัดการศึกษาในระบบทวิภาคีเพียงระบบเดียวทุกระดับการศึกษา นะครับ ประเด็นที่2ครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่น สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงแรงงานสำนักงานสถิติแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจะต้องมีการปรึกษาหารือ นะฮะหาแนวทางร่วมกันเพื่อที่จะสำรวจแนวโน้มของผู้ตกงาน และผู้ว่างงานอันเนื่องมาจากถูกเลิกจ้างหรือปิดกิจการ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนในการจัดการหลักสูตรต่างๆ ที่จะรองรับบุคคลผู้สนใจ ดังกล่าวในการ ศึกษาในเรื่องอาชีวศึกษาในระดับต่างๆ หรือฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นเพื่อให้มีงานทำ อีกประเด็นหนึ่งก็คือต้องสำรวจปริมาณความต้องการกำลังคนอาชีวศึกษาใน สาขาวิชาชีพต่างๆล่วงหน้าอย่างน้อย5ปี นะทั้งนี้เนื่องจากว่า เท่าที่สังเกตและมีการศึกษาดูงานประกอบนั้น เราจะถามว่าสสเองเนี่ยมีการวิจัยเชิงอนาคตที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องของอาชีพในอนาคตของบริบทไทยและบริบทโลกหรือไม่ ปรากฏว่าไม่ค่อยมีการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะฮะเพราะนั้นจึงคิดว่า ต่อไปนี้คงจะต้องมีการดำเนินงานเป็นช่วงๆนะอาจจะเป็น5ปี ระยะหนึ่ง5ปีเนี่ยเราจะเห็นแนวโน้มว่า อาชีพต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ตามความสนใจหรือตามความต้องการของบริบท ไทยและโลกนั้นมีอาชีพอะไรลักษณะใดอย่างไร นะเพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะพัฒนาหลักสูตรเพื่อเสริมอาชีพเหล่านั้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาและเข้าสู่ระบบการทำงานในระบบราชการมีจำนวนน้อยนะครับมีจำนวนน้อย ส่วนใหญ่จะทำงานในสถานประกอบการที่สอดคล้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนั้นการกำหนดอัตราค่าตอบแทน หรือเงินเดือนของคนกลุ่มนี้ นะจึงไม่สมควรที่จะใช้หลักการกำหนดเงินเดือนของสำหรับคุณวุฒิที่เกิดจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะฮะ ควรจะเป็นการกำหนดอัตราเงินเดือนที่สำเร็จการศึกษาอาชีวะที่สอดคล้องกับสถาบันคุณวุฒิการศึกษา และอาชีพเฉพาะ นะฮะตรงนี้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมตามสมรรถนะ ของผู้ที่จบการศึกษานะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับนโยบายที่สำเร็จ นโยบายที่สำคัญนะของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาก็คือ การทำความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับทั้งในประเทศและต่างประเทศฝ่ายนโยบายดังกล่าวนั้นควรจะต้อง มอบอำนาจดังกล่าวนั้นให้กับสำนักงานอาชีวศึกษาที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ 20 กว่าแห่งนะให้มีอำนาจในการดำเนินการดังกล่าว นะท่านเชื่อไหมครับขณะนี้อำนาจเหล่านี้ยังขึ้นอยู่กับส่วนกลางเพียง หน่วยเดียวซึ่งไม่เอื้อต่อการปฏิบัติมากนะครับ นอกจากนั้นควรจะส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ นั่นคือผู้ที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบการนั้นควรจะมีโอกาส ได้พัฒนาสมรรถนะของตนเองในรูปแบบที่ ใช้การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ นะและระบบการสะสมในธนาคารหน่วยกิต ซึ่งจะต้องดำเนินการซึ่งจะนำเสนอในเรื่องถัดไปนะครับ ครับอันนี้เป็นประเด็นแรกนะฮะประเด็นที่สองเราตั้งข้อสังเกตและเสนอแนะไว้เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้นะฮะ เรื่องหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้นั้น ต้องจัดทำหลักสูตรอาชีวศึกษา นะในระบบทวิภาคีเป็นการเฉพาะ นะครับปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรหรือจัดการหลักสูตรใหม่ๆนะที่ท้าทายและมีความต้องการของผู้เรียนและทันสมัยต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง นะส่วนหลักสูตรเดิมที่ค่อนข้างล้าสมัยนั้นควรจะต้องตัดใจที่จะยกเลิก นะและก็จัดทำหลักสูตรใหม่ให้เกิดความสอดคล้องกับบริบทในปัจจุบันและอนาคตนะในสถานประกอบการที่เป็นวิชาชีพจริง เกี่ยวกับหลักสูตรในประเด็นที่2ก็คือ การจัดทำหลักสูตรอาชีวศึกษานั้นต้องนำสมรรถนะในแต่ละอาชีพมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นหลักในยุคปัจจุบันและอนาคตนะเกี่ยวกับการอาชีวศึกษานะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผู้เรียนอาชีวศึกษานั้น ถ้าจะก้าวทันต่ออาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นควรจะเร่งจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น และหลักสูตรใหม่ๆที่ออกมาเพื่อผู้เรียนที่จะมีทางเลือกทั้งในทางการอบรมหรือการเรียนในระยะ ยาวขึ้นตามลำดับที่ตามความสนใจของผู้เรียน นอกจากนั้นแล้วหลักสูตรยังมีการควรจะจัดทำขึ้นใหม่ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์และการพัฒนาประเทศ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม นะหลักสูตรนั่นจะต้องเป็นหลักสูตรเชิงสมรรถนะที่ทันสมัย และก็มีความยืดหยุ่นในตัวในบริบทของการเปลี่ยนแปลงของประเทศ ครับอันนี้เป็นเรื่องของหลักสูตรนะฮะซึ่งก็มีรายละเอียดอีกพอสมควรนะครับ และอีกประการหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นะฮะหลักสูตรที่จะเกิดขึ้นใหม่นั้นต้องเป็นหลักสูตรในระบบทวิภาคีแบบทวิภาษาในทุกระดับการศึกษา โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการ จัดการศึกษาควบคู่ไปกับการใช้ภาษาไทยและภาษาที่3เพิ่มเติมอย่างเหมาะสมในแต่ละ สมรรถนะนะฮะ ครับในเรื่องของหลักสูตรนั้นมองข้ามไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือในตัวหลักสูตรนั้น จะต้องกำหนด เกณฑ์ในการปฏิบัติการให้ชัดเจนนะครับต่อไปนี้หลักสูตรอาชีวศึกษานั้นควรจะต้องเน้นการฝึกปฏิบัติในสัดส่วน 70 ร้อยละ 70 ถึงร้อยละ 80 นะภาคทฤษฎีร้อยละ 20 ถึง 30 และ ในเชิงปฏิบัตินั้น ควรจะเสริมปลูกฝังในเรื่องของ soft skill ให้กับนักศึกษาที่เข้าเรียนในหลักสูตรอาชีวศึกษาด้วยนะครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอน นั้นควรจะจัดใน2รูปแบบ นะสองรูปแบบรูปแบบที่1ใช้รูปแบบโมดูลนะฮะเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนที่จะ จัดการให้ผู้เรียนมีโอกาส แสดงพฤติกรรมตามที่กำหนดในจุดมุ่งหมายและก็สามารถเรียนรู้และฝึกประสบการณ์ด้วยตนเอง นะได้อย่างคล่องตัวและสะดวกไม่ใช่เรียนอยู่ในชั้นเรียน อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปบัตรอีกแบบหนึ่งซึ่งหลักสูตรลักษณะนี้ควรจะต้องปรับละเป็นลักษณะเป็นโมดูลนะฮะ หรือเป็นหลักสูตรในรูปแบบ block course นะฮะ block course ซึ่งจะเหมาะสำหรับการจัดการเรียนรู้ในเชิง อาชีวศึกษา อย่างไรก็ตามนะฮะทั้งโมดูลหรือ block course นั้น จะต้องเน้นการปฏิบัติเป็นฐานหลัก นะครับ ในประเด็นที่3ครับเป็นเรื่องของความร่วมมือ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษานั้น สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานั้น หรือสถานศึกษาบัญการอาชีวศึกษา หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานนะผู้แทนสถานประกอบการและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้นจะต้องมีการ ปรึกษาหารือกันในการที่จะ สำรวจความต้องการของกำลังคนเพื่อเป็น แนวโน้มที่จะนำมาพัฒนาหลักสูตรเชิงสมรรถนะ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วความร่วมมือเชิงพัฒนาหลักสูตรแล้วยังจะต้องเน้นเรื่องการความร่วมมือเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติงาน นะครับการฝึกปฏิบัติงานนั้นที่กล่าวไว้ตอนต้นว่าอาจจะมีปัญหา เงื่อนไขในบางระดับเกี่ยวกับ อายุของผู้เข้าศึกษานั้นคงจะต้องหาทาง ปรับเรื่องกฎหมายในลักษณะดังกล่าวให้เกิดความสอดคล้องนะครับ ส่วน อีกประเด็นหนึ่งนั้นจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ครับ การสร้างความรู้ความเข้าใจในสถานประกอบการต่างๆให้ตระหนักเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี และเข้ามามีส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยผู้ผลิตอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพและทักษะ องค์ความรู้ต่างๆนั้น จะต้องมีการเน้นระดมการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างต่อเนื่อง โดย อย่าลืมเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่สถานประกอบการพึงจะได้รับต้องมีความเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นเพื่อเป็น แรงจูงใจในให้สถานประกอบการได้เข้ามามีส่วนร่วม และประเด็นที่4ครับเป็นประเด็นสุดท้ายที่เป็นข้อสังเกตและข้อเสนอแนะก็คือเรื่องของกฎหมาย กฎและหลักเกณฑ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องดำเนินการแก้ไขนะครับ จากการดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติอาชีวศึกษา 2551 นั้นจะต้องมี ผลบังคับใช้ในปัจจุบันให้มากที่สุดและครอบคลุมให้มากที่สุด นะเพราะ ปรากฏว่าขณะนี้ พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา 2551 นั้นจะมีกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องนะ หรือกฎหลักเกณฑ์ต่างๆออกมาปฏิบัตินั้นน้อยมากนะครับส่วนนี้จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ ประเด็นที่2ครับควรจะเร่งจัดทำกฎหมาย ที่ว่าด้วยเรื่องการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคีเป็นการเฉพาะ ซึ่ง คณะอนุกรรมการกรรมาธิการของเราก็ ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับในฉบับก่อนที่นำเสนอไปนะฮะ เรื่องของทวิภาคีเนี่ยจะต้องดำเนินการให้เป็นกฎหมายเฉพาะ อาจจะเป็นพรบหรือกฎกระทรวงให้มีความชัดเจน นะแล้วก็ส่งผลต่อการนำไป ปรับเรื่องของระบบภาษีที่เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนด้วยนะครับ และเรื่องกฎหมายนั้นจะต้องเร่งจัดทำกฎหมายกฎกระทรวงหรือระเบียบต่างๆนะที่จะให้สิทธิประโยชน์ต่างๆกับสถานประกอบการที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของระบบภาษี และหลักเกณฑ์ในการเชิดชูเกียรติของสถานประกอบการ ครับท่านที่เคารพครับ ท่านประธานและท่าน สมาชิกวุฒิสภาครับ จากที่เราคณะของเราได้ศึกษาสิ่งต่างๆที่เรากล่าวนำไปแล้วนั้นจะพบว่า หลักการสำคัญของการจัดอาชีวศึกษานั้นจะต้องตอบสนองต่อ สภาวะการที่เปลี่ยนแปลง นั้นเนี่ยสำนักงาน คณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะต้องมี นโยบายในเรื่องต่างๆดังกล่าวที่กล่าวไปแล้วนะฮะจะต้องมีการเร่งรัด การดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดผลในการปฏิบัติ และก็สามารถที่จะนำให้เกิดแรงจูงใจให้กับผู้สนใจที่จะเรียนสายอาชีพเพิ่มขึ้น นะซึ่งพิจารณาเฉพาะผู้เรียนในระบบเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ละนะต่อไปนี้จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาสมรรถนะของผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะครับ ครับบัดนี้คณะกรรมาธิการการศึกษา วุฒิสภาได้พิจารณาศึกษาเรื่องดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะและขอเสนอ รายงานการศึกษาเรื่องการจัดการศึกษา การอาชีวศึกษาที่ตอบสนอง ต่อสภาวะการที่เปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ตามรายงาน ตามท้ายรายงาน เพื่อให้วุฒิสภาได้พิจารณาหากวุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วย แล้วนั้นขอ นำเสนอ โปรดแจ้งไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาตามสมควรทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสืบไปขอบคุณมากครับ